คุณหมอครับ ใช้เจลหล่อลื่นแบบไหนดีครับ
หมอน้อย Sexology Club ครับ เจลก็มีหลายแบบ เจลหล่อลื่นมีหลายแบบนะครับ แต่ละแบบก็มีข้อดีข้อเสียต่างกัน เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้เจลหล่อลื่นกับอะไร ใช้กับวิธีไหน อ่ะ มีดังนี้นะ อันดับข้อที่หนึ่งก็คือใช้เจลหล่อลื่นที่เป็น water base หรือสูตรน้ำ มีข้อดีก็คือมันเป็นสูตรน้ำเพราะฉะนั้นล้างออกง่าย
ครับ
เออ แล้วก็เลยทำให้เหมาะกับการมีเพศสัมพันธ์ทางช่องคลอด
อืม
อ่า มันจะลื่นอยู่ไม่นาน
ครับ
แต่ว่ามันล้างออกง่าย ล้างออกโดยน้ำเปล่านี่เลยแหละฉะนั้นมันก็จะไม่เหนอะหนะ ไม่รู้สึกไม่สบายหลังจากล้างด้วยน้ำเปล่า ทำให้ อ่า สมดุลในช่องคลอดยังคงอยู่
ครับ
ฉะนั้นมันก็เลยเหมาะกับการใช้ในการมีเพศสัมพันธ์ทางช่องคลอดมากกว่า
ครับ
อ่า แต่เนื่องจากว่าข้อเสียมันนะ ลื่นอยู่ไม่นาน ฉะนั้นทำให้ว่าอาจจะไม่เหมาะกับการมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนัก
อืม
อ่า ถ้าจะมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนัก เนื่องจากว่าทางทวารหนักเนี่ยไม่มีน้ำหล่อลื่นเนาะ ฉะนั้นเราเลยแนะนำเป็น silicone base หมายถึงเจลหล่อลื่นที่ทำจากซิลิโคนนะครับ มันก็จะมีข้อดีก็คือว่าลื่นอยู่นาน อยู่ทนอยู่นาน ฉะนั้นก็เลยเหมาะกับการมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนัก แต่ก็มีข้อจำกัดนะ เราก็จะไม่ค่อยแนะนำให้มาใช้ในการมีเพศสัมพันธ์ทางช่องคลอด เนื่องจากว่าเวลาซิลิโคนอ่ะ เวลาเราล้างออกอ่ะ มันจะล้างออกด้วยน้ำเปล่าไม่ได้ง่าย
ครับ
เลยทำให้ว่าต้องใช้พวกสบู่หรืออะไรเงี้ยมาล้างด้วย แต่พอล้างแล้วปั๊บเนี่ย มันจะทำให้เสียสมดุลนิเวศในช่องคลอด
อืม
ถ้าล้างสบู่เข้าไปนะ มันจะทำให้อ่าแบคทีเรียตัวดีในช่องคลอดอ่ะต้องถูกล้างออกด้วย
ครับ
เลยทำให้ว่าเฮ้ย มีโอกาสติดเชื้อ พวกเชื้อแบคทีเรียเชื้อราได้ง่ายขึ้น
ครับ
ฉะนั้น silicone base ก็เลยเหมาะกับการมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนัก
อืม
อ่า
แต่ข้างหน้าก็ได้แหละ
ใช่ใช่ข้างหน้าก็พอได้เป็นบางครั้งบางคราว
แต่ถ้าข้างหลังเนี่ยต้องตัวนี้เลย
เออใช่ ถ้าข้างหลังเนี่ย
ครับ
silicone base จะเหมาะนะครับ อ่าแล้วก็ยังมีอีกประเภทหนึ่งประเภทที่สามได้แก่อ่าที่เป็น oil base หมายถึงว่าทำมาจากน้ำมันนะครับ เช่น น้ำมันมะพร้าวน้ำมันละหุ่ง
อืม ครับ
อ่าสามารถใช้ได้ แต่น้ำมันพืชในบ้านไม่ได้นะ
ครับ
น้ำมันก๊าซก็ไม่ได้ครับ มันเป็นมันเป็นพิษต่อร่างกายไม่แนะนำให้ใช้
เออ ครับ
น้ำมันพืชมีข้อดีก็คือว่าช่วยบำรุงผิว เออ
ไม่ใช่น้ำมันพืช
เออขอโทษขอโทษ น้ำมันมะพร้าว
เออ
<laughs> มันช่วย
น้ำมันพืชห้ามใช้
เออ น้ำมันพืชห้ามใช้ น้ำมันพืชเออน้ำมันมะพร้าวมีข้อดีก็คือช่วยบำรุงผิว
เออ
oil base
ครับ
พวกเนี้ยท่านก็เลยเหมาะกับการมีสัมพันธ์ภายนอก
อืมครับ
อ่าหรือการนวด เช่นที่นิยมกันนะตอนนี้คือ body to body
อืมครับ
อ่าบำรุงผิวด้วย หรือการเสียดสีภายนอก
ครับ
หรือถ้าเกิดว่าเรามีอาบน้ำกันอยู่เรารู้สึกว่าอ่ะมีอารมณ์จะนวดอยากจะ มีทางเพศสามารถมีภายนอกได้ น้ำสบู่สามารถมี ใช้กับสัมพันธ์ภายนอกได้
อ๋อ ก็คือนิด ๆ หน่อย ๆ เลยใช่ไหมครับ?
ได้พอถูๆไถๆนิดหน่อยได้ แต่จะเอาเข้าไปในช่องคลอดเลยเนี่ย เราไม่ค่อยแนะนำครับ
ครับ
อ่า เพราะว่าเหตุผลเดียวกันมันจะไปล้างแบคทีเรียตัวดีในช่องคลอดออก
อืมทำให้เสียสมดุลเนาะครับ
ทำให้ว่าเสียสมดุลในช่องคลอดและเกิดการติดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียได้ง่าย
ครับ
นอกจากนี้สารที่เป็น oil base น่ะมันเป็นสารชีวภาพเพราะฉะนั้น มันเหมาะแก่การเจริญเติบโตของแบคทีเรีย
ครับ
อ่าและเชื้อโรคเชื้อรานั้นเราก็เลยไม่แนะนำให้อ่าใช้ oil base ในการมีเพศสัมพันธ์ทางช่องคลอด
ครับ
อาจจะเป็นบางครั้งบางคราวได้เนาะ
อืม
พอพวกเนี้ยพอใช้ไปว่าเวลาล้างออกอ่ะ มันก็ต้องล้างโดยน้ำสบู่เหมือนกันแต่มันก็อาจจะถ้าใช้เป็นประจำทุกครั้งแล้วอาจจะทำให้มีปัญหากับสมดุลในช่องคลอด
ครับ
เราก็เลยไม่ค่อยแนะนำแต่ว่าเป็นบางครั้งบางคราวได้
อืม
อาจจะเหมาะกับ body to body นะครับ เป็นต้น คราวนี้ผมแถมเกร็ดความรู้ให้อีกหน่อยหนึ่งก็คือว่าอ่ะแล้วถ้าอย่างนั้นสมควรจะดูแลทำความสะอาดช่องคลอดอย่างไรนะเราเคยพูดไปแล้วแต่ว่าขอเน้นอีกทีหนึ่งก็คือว่า เราจะแนะนำว่า หนึ่งก็คือใช้สบู่ธรรมดาหรือสบู่อย่างอ่อนนี่แหละ ก็ถูๆแล้วก็อาจจะถูที่อกที่ตัว แล้วก็ให้เหลือเศษนิดหน่อยนะครับ ลงไปที่ช่องคลอด เราจะไม่บีบน้ำยาเนี่ยแล้วก็
อืม
ล้างเข้าไปในช่องคลอดเลยโดยตรง
ครับ
เพราะว่ามันจะทำให้พวกนี้มันจะทำให้แห้งได้ง่ายมากขึ้น
ครับ
แล้วก็เสียสมดุลในช่องคลอดด้วยครับ
เหมือนเราเหมือนเราเจือจางสบู่ใช่ไหมครับคุณหมอ?
ใช่ๆให้มันเป็นแค่เศษๆนิดหน่อยอะครับ
อืม
แล้วก็ล้างเท่านี้เพียงพอแล้วครับ
ครับ แล้วสำหรับผู้ชายอะครับ
ผู้ชายก็เหมือนกันครับคล้ายๆกัน
อ๋อ ก็คือใช้นิดเดียวผสมน้ำเยอะ
ใช่ใช่
ๆ เออ ถูเข้าไปเนาะ
ใช่ ใช่ เราก็อาจจะอาบน้ำถูตัว เนี่ยถูท้องแล้วก็เหลือเศษนิดหน่อยแล้วก็มาล้างตรงนี้ เพราะว่าถ้าเราใช้สบู่โดยตรงเลยอะมาล้างอะมันจะทำให้ แถวเนี้ยเราแห้งมากขึ้นอวัยวะเพศเราแห้งมากขึ้น
อืม
แล้วก็จะมีคันมีอะไรตามมาได้นะครับ
ครับ
ครับงั้นสุดท้ายนะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพเพศที่ดีครับ ดีน้อย Sexology ครับ